มีผู้สนใจเกี่ยวกับโรคไตสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ อยากให้คุณหมอช่วย พูดเกี่ยวกับรายละเอียดในการดูแลรักษาเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการ รักษาที่ดีที่สุดหน่อยค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มีผู้สนใจนะครับที่ฟังสิ่งที่ผมพูด เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่ม จะออกมาถ่ายทอดในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของผม และสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดจาก ใช้คำว่าผมไม่ได้เขียนสคริปต์ เขียนพูดจากประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านมานะครับ อันนี้จะให้พูดถึงเรื่องไตก็จะพูดให้ เหมือนกับรวบรัดแล้วก็ชัดเจนนะครับขั้นตอนนะฮะ ผมก็จะแบ่งอย่างนี้ครับ ขั้นตอนที่ถ้าเรามีการล้างไตแล้วนะครับ ถ้ามีการล้างไตเราจะดูแลอย่างไรให้ที่จะอยู่ได้และใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะครับ ก็หมายความว่า เมื่อท่านล้างไตเนี่ยจำนวนครั้งที่ท่านใช้เนี่ย มันจะเพิ่ม ตามร่างกายที่เขาเรียกว่าเสื่อมถอย นะครับ ก็จะตกประมาณตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มทำนะครับก็ท่านอาจจะใช้ครั้งเดียวต่ออาทิตย์ แล้วมันก็จะเพิ่มจำนวนไปมาก อาจจะ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์ และท่านก็จะมีร่างกายที่อ่อนแอลง ตรงนี้สำคัญนะครับว่าทำให้ท่านเนี่ยใช้ชีวิตแบบ คนปกติโดยทั่วไปเนี่ยลำบาก เมื่อท่านใช้ลำบากแล้วเนี่ย ท่านต้องพึ่งพาคนรอบข้าง หรือท่านจะต้องใช้เงินทองโดยที่ท่านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อันนี้ผมมีความ เป็นห่วง อยากให้ทุกคนเนี่ยถ้ามีการล้างไตเกิดขึ้นแล้วเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ให้ท่านเนี่ยดูแลตัวเองได้ และท่านก็จะพูดง่ายว่า สามารถจะไปหารายได้ที่จะมาช่วยในการดูแลรักษาท่าน เพราะถ้าท่านจ่ายเงินทองอย่างเดียวโดยที่ท่าน ไม่สามารถที่จะหาได้เนี่ยมันจะเป็น ปัญหานะครับ นะ วิธีการก็คือว่าทำอย่างไรให้พิษในร่างกายของท่านเนี่ย น้อยลง เมื่อน้อยลงการล้างไตจะลดจำนวนครั้งลง ก็คือการทำให้ร่างกายเนี่ยมี จำนวน เลือดที่เพิ่มขึ้นได้ สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยท่านต้องดูแลทางด้านโภชนาการ ท่านก็คงได้ยินได้ฟังจำนวนการใช้ชีวิตนะ ก็ท่านก็ดูตรงนั้นก่อนหนึ่ง นะครับ ถัดไปถ้าท่าน ยังไม่สามารถที่จะให้มันดำเนินไปที่จะทำให้ท่านเนี่ย ลดลงหรือดีขึ้น ตอนนี้ท่านต้องหาทางช่วยละ คือเหมือนมีตัวช่วย ก็คือการทานกรดอะมิโนเข้าไป เมื่อทานกรดอะมิโนเข้าไปแล้วเนี่ยระบบเลือดท่านเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เมื่อเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะสามารถไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้น เซลล์ต่างๆในร่างกายนี่ก็จะได้รับสารอาหาร และเซลล์ต่างๆนี่ก็จะมีเขาเรียกว่า เหมือนกับสิ่ง ไม่ดีหรือว่าสิ่งเป็นพิษกลับมาที่จะต้องให้ไตทำงาน น้อยลง เมื่อน้อยลงแล้วเนี่ย ท่านก็จะมีการล้างจำนวนล้างไตเนี่ยน้อยครั้งลง เพราะว่าท่านไม่เกิดร่างกายที่อ่อนเพลียหรือเหมือนกับ มันอ่อนแรงลงหรือว่า มันมีพิษมีอะไรทำให้ท่านเนี่ยอยู่ไม่สุขสบาย และอีกทางหนึ่งเนี่ย เวลาเลือดมากขึ้นแล้วเนี่ยจำนวนเลือดเนี่ยก็เข้าไปเลี้ยงไตได้ส่วน เพิ่มขึ้น ทำให้เซลล์ของมันเนี่ย มีประสิทธิภาพดีขึ้นไตก็มีคุณภาพในการที่จะทำงาน เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่ง ตรงนี้สำคัญ ถ้าท่านได้ปฏิบัติตรงนี้นะครับ การที่ท่านล้างไตแล้วเนี่ยท่านจะใช้ชีวิตได้ เป็นปกติมากที่สุดเช่นท่านจะเดินทางไปใช้เวลาหลายวันไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ เพราะว่าถ้าท่านเหลืออาทิตย์ละครั้งเนี่ย ท่านจะมีโอกาส ไม่ต้องกังวล และบางทีท่านก็มีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะผมมีหลายท่านนะครับ ที่อ่อนแรง หลังจากที่ทำแล้วเนี่ยเขาแข็งแรงครับ บางคนเนี่ยสามารถตีกอล์ฟได้ปกติเลยครับ หรือว่าจะเดินจะเหินเนี่ยอะไรเขาก็ปกติ เขาชีวิตเขา ค่อนข้างปกติครับ ผมคิดว่าตรงนี้สำคัญนะครับ ท่านต้องดูตรงนี้อย่าให้มากจนเกินไปล้างถ้ามากขึ้นแล้วท่านมีชีวิตที่ พูดง่ายว่า กังวลต่อ การใช้ชีวิตโดยการล้างและร่างกายท่านเนี่ยสังเกตนะ พอล้างนานๆเข้า ท่านจะ ไม่มีเรี่ยวมีแรงหรือว่าตัวท่านจะเล็กลงหรือผิวพรรณก้านขึ้นผิวดำคล้ำขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่ทรุดโทรมของร่างกาย นะครับ
ค่ะแล้วคนที่ยังไม่ได้ล้างไตหรือกำลังจะล้างไตต้องปฏิบัติตัวอย่างไรคะถึงจะไม่ต้องล้างไตค่ะ
ครับ ก็อันนี้ประเด็นที่สองคือว่า ท่านยังไม่ได้ล้างไต แล้วก็ ถ้าท่านมี ปัญหาเกี่ยวกับไตเนี่ยเขาคือการเสื่อมของไต ทีนี้ปัญหาเสื่อมของไตเนี่ยมันจะมีขั้นตอนนะครับ ก็เขาเรียกว่าไตเสื่อมระดับ1 2 3 4แล้วไป5ระดับ1 2 3นี่ผมคิดว่าท่านดูแลเองนะครับ เช่นดูแลทางด้านโภชนาการการใช้ชีวิตให้ปกติ ไตไม่เสื่อมแล้วครับ มันจะอยู่ได้ นะครับ แต่ถ้าท่าน ใช้ชีวิตแล้วก็มันอะไรเขาเรียกว่าบางทีมันมีสิ่งแวดล้อมที่บีบบังคับท่าน ทำให้ท่านเนี่ยต้องใช้ชีวิต ซึ่งทำให้ไตท่านเสื่อมถอย ก็อาจจะไปที่ระดับ4หรือ5ซึ่งระดับที่มีปัญหานะครับก็พูดง่ายว่า พอถึงประสิทธิภาพของไตเหลือที่ประมาณนะครับประมาณ 20% เนี่ย ท่าน ก็ต้องดูแลกันแบบเข้มงวด เพราะว่าถ้าเสื่อมถอยไปกว่านี้นะครับ ลงไปที่ 10% เมื่อไหร่แล้วก็ท่านมีโอกาสต้องล้างไต ค่อนข้างแน่ นะครับ ทีนี้ถ้าท่านล้างไตเนี่ยมันจะมีปัญหา ที่ผมบอกพอล้างไตแล้วก็ สุขภาพท่านหรือใช้ชีวิตเนี่ยจะมีปัญหา แต่ท่านอยู่ตรงนั้น ต่ำกว่า 10% นะครับ เราจะทำยังไงให้มัน ขยับขึ้นมาโดยที่ไม่ต้อง ล้างไต ตามประสบการณ์ของผมนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่มี ไตเสื่อมถอยมาขนาดนี้นะผมเชื่อว่าทุกท่านนะ ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว นะครับไม่ใช่ท่านจะใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วดูแลด้วยตัวเองถ้าต่ำกว่าขนาดนี้นะฮะต่ำ 20% นี่ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ที่ท่านจะดูแลตัวเองค่อนข้างยากและลำบากและเสี่ยง ท่านต้องดูในความดูแลของแพทย์ เฉพาะทางด้านนี้นะครับ ปฏิบัติตามที่แพทย์ แนะนำ และท่าน ต้องช่วยด้วย ท่านต้องช่วยตัวท่านด้วย เพื่อทำให้การเสื่อมถอยของไตเนี่ย มันจะฟื้นกลับมาได้เร็วที่สุด นะครับ วิธีการที่จะทำให้สมมุตินะครับ ถ้า ต่ำไป 10% แล้วเนี่ยท่านก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไม่ต้องถึงว่าแม้จะต้องทำให้ท่านเสียชีวิตอย่างรวดเร็วนะฮะท่านต้องใจเย็นๆแล้วก็ตั้งสติให้ดีแล้วก็พยายามดูแลตัวเองนะ ให้ ดีก็แล้วกันนะครับ แต่นี้ผมจะมาพูดสิ่งที่บอกว่าเราจะช่วยยังไง เขาเรียกช่วยเสริม วิธีการก็คือว่าท่านต้องสร้างระบบเลือดขึ้นมา ให้มากที่สุด และมีจำนวนมากกว่าคนปกติที่ว่าแต่คนปกตินี่อาจจะทานอาหารปกติแล้วมันอาจจะเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยก็พอรับได้ แต่ถ้าไตวายขนาดนี้มันจะต้องเพิ่มจำนวนมากขึ้น ค่อนข้างมากหน่อย เพื่อให้มีจำนวนเลือดเพิ่มขึ้นเยอะ เพื่อเลือดเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเลือดจะเข้าไปช่วยไตเลย ทำให้ไตเนี่ยได้รับสารอาหาร เพิ่มขึ้นเพราะในหน่วยของไตเนี่ยมันมีเส้นเลือดขนาดเล็ก แล้วมีหน่วย unit ในไตเนี่ยเป็นล้าน unit เลย เล็กมาก นะครับฉะนั้นเมื่อเลือดจำนวนมากเนี่ยเข้าไปค่อยๆเลี้ยงแล้วเนี่ย มันจะทำให้ไตได้รับสารและเริ่มฟื้นตัวมันจะค่อยขยับ นะครับอีกอย่างหนึ่ง ท่านต้องรู้ด้วยนะฮะท่านมีโรคประจำตัวอะไรที่มีผลต่อไต นะครับเช่น ความดันเบาหวานอะไรอย่างเนี้ย เพราะท่านดูแลความดูแลของแพทย์เนี่ย แพทย์เขาต้องดูแลอยู่แล้วอันนี้ผมพูดให้ท่านได้รับฟังว่าท่านควรจะรู้บ้างว่ามันมีผล นะครับหรือการกินอาหารที่เค็ม นะครับ เมื่อไตเนี่ยเราผลักดันมันขึ้นมาเนี่ยประสิทธิภาพจะเริ่มขึ้น จากประสบการณ์ของผมที่ทำให้มีจำนวนสร้างเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ ผมทำตอนนั้นเมื่อ7 ปีที่แล้วนะฮะ ก็ประมาณได้ประมาณ เดือนละประมาณ 1% ก็ประมาณนะปีมี 10% ไม่เร็วกว่านี้ ค่อยๆขึ้นนะแต่การขึ้นนะ ท่านต้องคิดอย่างนะครับไม่ใช่ว่าแม้กินกรดอะมิโนปั๊บมันขึ้นขึ้นขึ้นเลยมันไม่ใช่นะครับ มันนี่เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกราฟมันขึ้นไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ลงบ้าง แล้วก็ขึ้นไปบ้าง แต่นี่การขึ้นมันจะขึ้นมากับลง อย่างนี้ใช่ มันก็หมายความว่าไตมันเริ่มฟื้น แต่บางท่านคิดว่าพอกินปั๊บขึ้นตลอดไม่มีลงเพราะลงหน่อยเดียวตกใจมันไม่ใช่ขนาดนั้น มันต้องมีขึ้นบ้างลงได้บ้างเพราะอะไรเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย มันไม่ได้ดีไปทุกวันหรอกครับบางทีอาหารการกินก็ต้องแหมมันก็ต้องเพี้ยนบ้างอะไรบ้างนะฮะมันก็ต้องมี ร่างกายพักผ่อนบ้างอะไรสิ่งแวดล้อมในตัวเอง ดังนั้นจำไว้ว่าการขึ้นมากกว่าลงแล้วแต่ว่าค่าเฉลี่ยมันประมาณนะฮะ ประมาณที่ผมกำหนดไว้ว่าประมาณ 1% ต่อเดือน ประมาณปีหนึ่งก็เราจะรู้สึกเลยว่าเรามีโอกาสแล้ว แต่ถ้าดูแลดีๆณวันนี้นะครับผมเห็น เราสามารถได้ 1.5 หรือเกือบ 2% ต่อเดือนมีโอกาสนะฮะ ใช้ 1.5 ก็ได้ประมาณนี้ มันจะทำให้การฟื้นตัวของไตเร็วขึ้น ถ้าท่านมีการดูแลที่ดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่าน อาจจะรอดและมีหลายคนที่วันนี้ คุณหมอที่ดูแลอยู่ ได้ให้คำเขาเรียกว่า เหมือนกับ ให้ความมั่นใจ ว่าตอนนี้ประสิทธิภาพไตเนี่ย มีแนวโน้มคิดว่าไม่ต้องล้างไต ซึ่งผมเห็นคนไข้ที่ผม ดูแลและให้เห็นได้ดูแลเขาแล้วก็ได้รับคำยืนยันของแพทย์นะครับ แล้วก็ดีใจว่าเอ้ยมีโอกาสแล้ว วิธีการนี้น่าจะเป็นหนทางที่จะเป็นไปได้ นะครับ